สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับสวนสาธิดาการ์เด้นนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็จะมาอัปเดตไม้นะคะไซส์ baby ไซส์เล็กๆที่เราทำจำนวนไว้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปชมค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ
ครับ
นี่เลย
สองต้นนี้ก็ชื่อว่าศรีเทพารักษ์นะครับ
สีเทพรักษ์นะคะก็มีจำนวนแล้วนะคะ
ครับ
บางต้นก็โตประมาณนี้แล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับ
รวยล้นฟ้านะคะนี่เลย
ครับผม รวยล้นฟ้าหน้าแดงนะครับ
ไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ
ครับ
เจ้าจักรพรรดิก็มีนะคะ ไซส์ก็ บางต้นก็โตประมาณนี้แล้วนะคะ
ครับ
แต่ละต้นก็โตไม่เท่ากันนะคะ มีไซส์เล็กไซส์โตนะคะ
ใช่ครับผม ครับ
สองกระถางนี้ก็จะเป็น
ฝั่งขวามือก็จะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะครับ
มงกุฎจักรพรรดิไม้ของท่านอาจารย์มงคลนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็
ฝั่งนี้ก็จะเป็นศรีมหาโพธิ์นะครับ
สีมหาโพธิ์ก็เริ่มงอกแล้วนะคะ ป้ายแต่เด็กเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
หงฟ้าก็ยังพอมีจำนวนนะคะไซส์ก็2ใบ1หลอดโตประมาณนี้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็
ครับ
บอนป้ายร่ำรวยนะคะ
ร่ำรวยครับ
สองกระถางนี้ก็จะเป็น
นางผิวนะครับ
นางพิ้วนะคะ เริ่มงอกเริ่มโตประมาณนี้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
มาอัปเดตให้ชมกันเนาะที่บอนที่
ครับผม
ผ่าทำจำนวนไว้นะคะ
ครับ
มาต่อที่2กระถางนี้ค่ะ
ครับผม
ผ่าจาก
ผมพิมาน
พรหมพิมานนะคะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็น
ก็จะเป็น นางฟ้า
เหมือนจะออกมาเป็นนางฟ้านะคะ
ใช่ครับ
มากกว่าที่จะเป็นพรหมพิมานนะคะมีป้ายแค่นิดเดียวตรงนี้นะคะ
ครับ
เนี่ยนะคะ ยิ่งต้นนี้ยิ่งมองไม่เห็นความป้ายเลย
ใช่ครับ เป็นนางฟ้าเลย
นี่แหละอย่างที่บอกเลยบอนป้ายนะคะ
ก็จะทำยากนะครับ
ทำยากนะคะ ไม่ป้ายเขาก็จะกลายเป็นนางฟ้าจำแลงนะคะ ถ้าผ่าแผงจาก รัศมีเงิน พรหมพิมาน อัปสรสวรรค์พวกนี้เนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ยิ่งสวยเลยนะคะ ชื่อว่า
ใช่ครับ สีสองลักษณ์นะครับ
สีสองลักษณ์นะคะ เป็นไม้ที่น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งชนิดเลยสวยมาก
ครับ ใช่เลยครับ
ก็โต1ใบประมาณนี้เนาะ สีสองรักก็เพิ่งจะปลูกไปเมื่อวันที่ 28 เดือน 12 นะคะ ก็ไซส์ประมาณนี้แล้วนะคะ1ใบนะคะ ยังไม่มีหลอดใหม่ขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพามาอัปเดต หลวงพ่อพูนนะคะที่ทำจำนวนไว้นะคะ
ครับผมหลวงพ่อพูน ครับ
ไซส์ก็โตประมาณนี้แล้วนะคะ
ครับผม
จำนวนก็มีประมาณ 10 กว่าต้นได้เนาะแต่ว่าเขาก็จะโต
ใช่ครับ ไม่พร้อมกัน
ไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ครับ
บางต้นก็โตประมาณนี้นะคะ
ครับ
โตไม่เท่ากันนะคะ
ใช่เลยครับ
หลวงพ่อพูน ต่อที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะชื่อว่า
เพชรบุปผานะครับ
เพชรบุปผาเป็นไม้ของท่านอาจารย์
ใช่ครับ สมชาย
สมชายนะคะ เพชรบุปผานะคะ
ใช่ครับผม
ด่างสวยเลยต้นนี้นะคะ
ใช่ครับผม กำลังพอดีเลยนะครับไม่เผือกมากนะครับ
เขาจะเป็นบอนที่ หูเยอะมากนะคะ เพชรบุปผา
ใช่ครับ มีไหมต้นนี้
ยังไม่มีค่ะ แต่ต้นแม่นี่แบบว่าหูเยอะมากนะคะ
น่าจะต้นเล็กกว่า
เพชรบุปผานะคะ
ครับ
ก็มีผ่าไว้ ทำจำนวนไว้ก็หลายต้นอยู่เนาะที่กำลังงอกนะคะ แต่ว่าต้นนี้น่าจะโตกับเพื่อนนะคะ
ใช่ครับ อันนี้อยากโชว์อีกต้นหนึ่งนะครับ ชื่อว่านางพิวนะครับ
นางพิวค่ะ
ใช่ครับมาเจออยู่ตู้ข้างในนะครับ
บอนโบราณที่น่าเก็บน่าสะสม
ต้น
เท้าพันตานางพิวนะคะ
ใช่ครับ
พวกนี้
ครับผม
เลี้ยงนอกตู้ยิ่งสวยเลย
อันนี้เมื่อก่อนเราโชว์ต้นแม่สวยมากเลยนะ
ใช่ สีบุรีรัมย์ก็พอมีจำนวนนะคะแต่มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะสีบุรีรัมย์
ครับผมใช่ครับ ครับ
ก็ไซส์โตๆประมาณนี้แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้คือแบบทำจำนวนไว้แล้วก็ลืมเลยนะคะ ว่าได้ผ่าเขาไว้นะคะ
ครับ
เนื่องจากน้องก็อยู่ในชุมชนแออัดนะคะ
ครับ
พอมาจัดตู้นะคะ ก็เลยอ้าวเรามีด้วยเหรอ ก็
ก็พาไว้ไม่นานแล้วแหละสีบุรีรัมย์
โตผ่าไว้นานมากนะคะ
ใช่ครับ
ก็โตไซส์ประมาณนี้นะคะ สาวาริน เนี่ยนะคะ ศัตรู <laughs> ที่เรามองไม่เห็นนะคะกำลังบุกตู้บอนนะคะ
น่าจะเป็นหนอน
ตอนนี้ก็เลยก็อย่างที่ได้พาชม เมื่อ EP ก่อนหน้านั้นนะคะ ที่บอกว่าที่เราย้ายปู่ศรีสุโธออกไป เพราะว่าเราจะยกตู้ออกไปล้างนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่านี่เลยเหตุผลก็มาจากนี่แหละค่ะเนี่ย เหตุผลก็เพราะว่าในตู้เขาจะมีหนอนลงนะคะเนี่ย
ใช่ครับมีหนอนลง
โดนกินใบไปเยอะเลยนะคะ สาววาลินนะคะ บางต้นก็จะมีหน่อแล้ว1ต้นแบบนี้
ครับผม
ที่มองเห็นอยู่ในตู้นะคะตอนนี้น้องก็ทยอยแตกหน่อหลายกระถางเลยเนาะ
ครับใช่ครับ
หลวงราชเสน่หาไม้โบราณเราก็ยังคง ทำนะคะ
ใช่ครับผม
เราไม่ทิ้งไม้โบราณนะคะเพราะว่า เขาก็ยังคงความสวย
ใช่ครับ
ตลอดกาลนะคะ
สวยแต่เด็กเลยนะครับ
อย่างสองกระถางนี้กัดสีแต่เด็กเลยนะคะหลวงราชเสน่หานะคะ
ครับ
สองกระถางนี้ก็จะเป็นลูกไม้
ครับผม
ใบไผ่นะคะ
ใช่ครับ
ที่เราได้เคยพาชม ต้นแม่พันธุ์ที่ออกแนวใบยาวๆใบหอกใบไผ่นะคะ
ครับ ใช่เลยครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกๆของเขานะคะ
ครับ
ไว้สักเดี๋ยวกลางๆเดือนจะเอามาปล่อยนะคะวันนี้พามาอัปเดตเนาะ
ใช่ครับผม
พญาพันวังที่เคยมาลื้อหัวให้ชมกันนะคะผ่าทำจำนวนไว้ก็บางต้นก็โตประมาณนี้แล้วนะคะพญาพันวัง
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ตับจังหวัดค่ะตัวนี้ก็จะเป็นจังหวัด
ครับ ลำพูนนะครับ
ลำพูนนะคะก็ยังพอมีจำนวนนะคะแล้วก็
ครับ
กาญจน
กาญจนบุรี
บุรีก็ยังพอมีจำนวนแต่ว่าเราผ่าไว้หลายจังหวัดเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับก็จะมี
ก็จะมี
นครพนมสงขลา ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษแต่ว่ายังไม่งอกนะคะเดี๋ยวพาไปชมกาญจนบุรีเนาะ
ครับ ครับ
กาญจนบุรีค่ะ
ครับกาญจนบุรี
ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้พามาอัปเดตไม้ที่ทำจำนวนไว้นะคะ
ครับ
ก็จะมีไซส์ที่แบบว่า โตแล้วหรือว่าเพิ่งงอกก็มีเนาะแต่ละต้นก็เจริญเติบโตไม่เท่ากัน
ครับผม ใช่ครับ
ไม้บางชนิดผ่าพร้อมกันแต่ก็โตไม่พร้อมกันนะคะหรือว่างอกไม่พร้อมกัน
โตไม่เท่ากัน ครับ
ก็คือเรา ได้แนวความคิดแล้วว่าเราจะไม่เอาไม้ออกทีละต้นสองต้นเนาะ
ใช่ครับ
จะเอาออกพร้อมๆกันหลายๆต้นให้เขาจะได้แบบโต
ครับ แล้วเวลาขายหรือว่าเวลามาแบ่งปันก็จะได้มีจำนวนนะครับ
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาแล้วก็มีแบบว่า
ต้นสองต้น
<laughs> อย่างละต้นสองต้นอย่างนี้เนาะแล้วคุณผู้ชมโทรมาอย่างนี้ก็หมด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 อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเช่นเทพเทวฤทธิ์ที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ค่ะ
มีอยู่4ต้นก็
<laughs>
15นาทีแรกก็คือหมดเลย
ขายดีมากนะคะมีแต่คนถามหาเทพเทวฤทธิ์นะคะ
15 นาทีแรกก็คือหมดเลย นะครับ
ก็สำหรับ EP นี้ก็จะอัปเดตไม้ให้ชมประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ไว้ EP หน้าจะพาชมอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ครับ
ค่ะ EP นี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่อง Ratwara Channel สวนสาธิดาการ์เด้นนะคะเจอกันใหม่ใน
ครับ ครับผม
EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ